อำเภอสบเมย ร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอสบเมย ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวสบเมยทุกท่าน ร่วมงานสืบสานประเพณีวันลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ในงาน ท่านจะได้พบกับกิจกรรมหลากหลายประเภท อาทิ ตลาดนัดสินค้าราคาประหยัด เครื่องเล่นเด็ก การแสดงศิลปะวัฒนธรรม
โอฮะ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 โอ โอฮะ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 โอ
การประกวดขบวนแห่กระทง การประกวดกระทงประดิษฐ์ และการประกวดนางนพมาศ ชิงเงินรางวัลมากมาย และพลาดไม่ได้กับเวทีมวยไทย สนุกสนานกับการแสดงดนตรีสด พร้อมแสงสีเสียงตระการตา
ลองลิ้ม ชิมได้ไหม ขอเพียงสักนิดจะได้ไหมอยากรู้หมอเป็นคู่ใจ ตกตะลึงก็ส่องมองแอวแม่เอ๋ย
ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของไทย และพบกันที่ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอสบเมย สนามหน้าที่ว่าการอำเภอสบเมย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนศกนี้
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง